คำถามก็คือว่าท่านประธานคิดว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อคุณลักษณะการอภิปรายของผมหรือไม่ ท่านตอบคำถามแค่นี้ฮะท่านประธานตอบเลยฮะ ท่านเป็นประธานตอนนี้ท่านตอบได้เลยครับ
ผมว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านก็ได้พาดพิงไป ทาง ไม่ใช่ถามในลักษณะของเชิงนโยบายด้วยซ้ำท่านพาดพิงไปถึงพรรคการเมืองเขา นะครับผมก็ยังอนุโลมให้ท่านได้อภิปรายต่อให้จบในประเด็น ซึ่งก็ได้จบสิ้นในประเด็นกระทู้ถามเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะตอบแบบไหน ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเขาก็เฝ้าดูการอภิปรายอยู่เช่นเดียวกันเพราะนั้นให้พี่น้องประชาชนเขาตัดสินว่าพฤติกรรมของท่านหรือพฤติกรรมของท่านรัฐมนตรีคำถามของท่านหรือคำตอบของท่านรัฐมนตรีน่าเชื่อถือกว่ากัน ผมวินิจฉัยไม่ได้หรอกครับก็ให้พี่น้องประชาชนเขาวินิจฉัยเมื่อท่านถามครบตามข้อบังคับสามข้อท่านรัฐมนตรีตอบคำถามของท่านครบถ้วนก็ถือว่าเป็นอันจบสิ้นกันนะครับท่านเชิญนั่งเถอะครับเชิญนั่งเถอะครับกระทู้ถามต่อไปจะได้เดินหน้าต่อเชิญเถอะครับ
ครับขอบคุณครับที่ไม่ตอบคำถามครับ
ผมผมวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วนะครับ